ພີ່ນ້ອງ ດອກໄມ້ ดอกไม้เต็มเลย สวน
เอาขึ้นมา เดี๋ยวอ้วนนี่
ຫຼັງນີ້
เราถามมันว่า
ນີ້ພີ່ນ້ອງ สวยงามเนาะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
แล้วบอกมันว่าให้ส่งเงินมาให้เราหน่อย เราจะโอน เราจะส่งของไปให้ เดี๋ยวเราจะโอนเงินไปให้มัน เมื่อวานนี้น่ะ มันก็เงียบ
เราลืมให้เลยตังค่าโอนเงิน
เออ
ພີ່ນ້ອງ ງາມອີ່ຫຼີອັນນີ້ນະ ສາວແພງ ກະບອງເພັດ ເຈົ້າຊິຢາກໄດ້
ເອີ ລາວຄືມັກ ມີ ໂອ້ຍ
ນີ້ ຄືຂົນກະຕ່າຍ ງາມພີ່ນ້ອງ กระบองเพชรพันธุ์ไหนนี่
ໃຫ້ນະ
ชิมไหม ชิมไหม ฝีมือ
ไม่เอา
กล้วย ไม่
ไหนเอาตัว
บ่มีน้ำ
นั่นไง ตรงนั้นน่ะ
ดอกไม้เยอะแยะเลยพี่น้อง บ้านสวน
เมื่อวานน้ำเมื่อวานนู้นทำไมไหล
ทำไมล่ะ
ยังค่ะนี่
กระบองเพชร โอ้ หลายพันธุ์พี่น้อง
เกิดดอก
ນີ້ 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 โอ้ พี่น้อง
สีดา สีดา
ອັນນີ້ກະຫຼັງບ້ານເພິ່ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ມີນ້ຳ ໂອ້ ສາວແພງ ສວນດອກໄມ້ພີ່ນ້ອງ.
พอดีว่า
สวยงามร่มรื่น
ขึ้นไป นี่ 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 Follow me.
เอื้อยส่งรูปให้เบิ่ง เพราะว่าข้อยมักหลังนี่แหละ หลังนี่คือน่าฮักแท้
มานอนไหมล่ะ
ບ່າວແພງ ງາມອັນນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ງາມແຮງອີ່ຫຼີ. ນີ້ຢາກໄດ້ເມືອປູກເນາະພີ່ນ້ອງ.
แต่มันไม่มีแอร์ เอาพัดลมมา ถ้าจะ
ຕິດ ງາມແຮງພີ່ນ້ອງ.
เพราะว่าน้ำถ้ามันสี่ถังไง
ดอกไม้ทางเขา สมຊື່บ้านสวนอีหลีเด้
พลวงคราม พอมันแตกช่อเนี่ยมันก็ ถ้ามันจะออกดอกมันจะแตกช่อแบบนี้เนี่ย แบบเนี้ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นเถา
นี่บ้านนี้เขาก็มีช้างนะคะ
เอื้อยเพิ่นพาชมสวน
นี่มาถ่ายด้านนี้ยัง
บ้านสวนพี่น้อง งามหลาย
หนึ่ง สอง สาม กล้าจับเยอะ ตัวจริงหมดว่าโอ้ยเนาะ ง่วงเพิ่นนะ
วันนั้นน่ะ หญ้าเสร็จแล้วก็อุ้มมันอยู่ตรงโน้นใช่ไหม อุ้มมันอย่างนี้
ตัวบักใหญ่ยังอุ้มมา
นี่อุ้มแบบนี้แบบนี้แล้วมันหนักเนาะ พอวางปุ๊บขานี้ทับหลังเท้า โอ้ย กูว่าเนี่ยเพิ่งหายนี่ เขียวอือเลยน่ะ
เอามา
อุ้ย พวงสาด ถ้าคุกมาพวงสาด ตายดิบนี่หมู
เอาใครจะมีโชคมีลาภอุ้มช้าง
โอ้ย
เอาอุ้มช้าง ไม่ใช่อุ้มด้วย แบกด้วย
ว่าเมื่อถึงเมื่อคืนมาถึงตั้งสองสาม
มันไม่มีเหรอ นี่
ชมสวนพี่น้อง พาชมสวน ดอกไม้งามกะดอก
ลูกลอยอะไรก็ไม่ในนั่นเลย ในถังไม่มี มองขอบปุ๊บก็ไม่มีน้ำเลย จากฟ้าทะลายโจร ใช่ ใช่ เดี๋ยวมันก็เต็มสวน
อันนี้เห็นแต่ทางนอกเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เบิ่งข้างใน
มันเริ่มมีโควิดใหม่ๆ น่ะ เขาบอกว่าเอายอดมันที่มีดอกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เออ ใส่ในกระติกน้ำร้อน เขาบอกว่าใส่แค่สองใบก็พอแล้ว
สามใบ
พิษเอ้ย
ฟ้าทะลายโจร
ต้องย้ายไหม
ใช่ ย้าย
ดอก
ไม่รู้เรื่องหรอก
ดอกหยังนี่
ขึ้นไปชมข้างบน
บ้านหลังนี้งาม
บ้านน้อยหลังนี้
บ้านสวน โอ้ พี่น้อง เลข 459 หมู่ 3
มันไม่สะดวกในการพวกเจ้ามาอยู่เรื่องกิน
สะแพงขึ้นแล้วพี่น้อง
ไม่มี ก็ยังไม่อยากติดแอร์
ว้าว
เราไม่ติดแอร์
ก็เพราะว่ายังอยู่ห้องเช่าด้วยไง อยู่ห้องในเมืองอะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีธุระอะไรก็จะไปห้องในเมือง เพราะไม่ไปไหน
ชมสวนพี่น้อง พาชมสวนแม่ละม้าย เนาะ มีดอกไม้เต็มไปหมดเลย เกือบ สวยงาม
หญ้ารดน้ำต้นไม้มันดียิ่งเราทำไม้ประดับอะมันต้องดูพวกแมลงเชื้อโรคอะไรใช่ไหมล่ะ
โอ้คนมีคนดูแล
เออนั่นแหละมันเป็นน้ำไหมไม่น่าใช่นะเพราะว่า
นี่ก็
จะซักผ้า
สิเดิน ทางต่ออยุธยาเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่งกลับมาก็เลยรวมเอาไว้ไง
ของเราก็เต็มตะกร้า
รวมมาแป๊บเดียว
เมื่อกี้เตลิดไปนู่น
เลยบ้าน
จำทางบ้านตัวเองไม่ได้
แต่เขาบอกว่าเธอดื่มอะไรมาหรือเปล่าเมื่อคืนเนี่ยมันดื่มอะไรหรอ
แล้วพอกลับบ้านปุ๊บช้างขับรถไปส่งเหรอหรือใครขับรถไปส่ง
ดอกอันนี้สีแดงก็มีตินางแพง ดอกสวดส้มนี่ได้
มีสีชมพูสีแดงแล้วก็สีขาว
เขาแผนกชวนชม
อ๋อ ผู้ ดอกสวดส้มผู้สีโอ้นี่สีแดง
สีขาวอยู่บ้าน
สีขาวอยู่บ้าน
สีขาวว่ามีเด็ดทิ้งแล้วเมื่อเช้านี้เนาะอยู่ตรงนู้น
โอ้ เอาคือถิ่มสีขาว
นี่ก็
มันแก่แล้วอ่ะมันบานหลายวันแล้วมันเป็นเชื้อราต้องเด็ดทิ้ง
เฟอร์นิเจอร์ข้างล่างเนาะ
อุ้ยอันนี้เอาหัวพี่เอาไว้ให้เราเดี๋ยว
นั่นแหละ
เราจะไปเมืองนอก
ตามสบาย มันคงไม่มีหัวเดียวหรอกถ้าจะไปเมืองนอกอ่ะคงที่ตลาด
เพราะเนี่ยพอตอนนี้
ไปต่อพี่น้องตอนนี้ยังอยู่ในโคราชอยู่เนาะ สิไปขึ้นรถไฟอยู่สถานีรถไฟพี่น้อง แล้วก็สิไปอยุธยา
ไปกินก๋วยเตี๋ยวอยุธยา
กินก๋วยเตี๋ยวอยุธยาพี่น้อง สาวแพงปลาเมา
สบายดี
สบายดี
โอ้
ก๋วยเตี๋ยวก็ถือใจในแนวหนึ่ง
เตะ
มื้อเดินทางเขาแพงกินก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่เช้าจนฮอด เที่ยงคืน
กินเส้นเบิดมื้อสาวแพง
เส้นเป็นมือเว้น
เมื่อวานก็เสร็จดิ
<laughs>
เพิ่งมาได้กิน
มื้อวานนี่ก็กินอีกบ่ก๋วยเตี๋ยว ว่า
พี่สาวพี่บอก บ่าวแพงคือจะหิวข้าวหลายวันนี้
หิว
นี่หา
ข้าวเจ้าเพิ่นบ่ค่อยกินมันบ่อยู่ท้องเพิ่นน่ะ
เอามาอยู่เขาหอหอยนะ
เอาหั้นแหล้ว
นี่
ไปต่อพี่น้องตอนนี้ยังอยู่ในโคราชอยู่เนาะ สิไปขึ้นรถไฟอยู่สถานีรถไฟพี่น้อง แล้วก็สิไปอยุธยา
ไปกินก๋วยเตี๋ยวอยุธยา
กินก๋วยเตี๋ยวอยุธยาพี่น้อง สาวแพงปลาเมา
สบายดี
สบายดี
โอ้
ก๋วยเตี๋ยวก็ถือใจในแนวหนึ่งมื้อ
เตะ
เดินทางเขาแพงกินก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่เช้าจนฮอด เที่ยงคืน
กินเส้นเบิดมื้อสาวแพง
เส้นเป็นมือเว้น
เมื่อวานก็เสร็จดิ
<laughs>
เพิ่งมาได้กิน
มื้อวานนี่ป้าเมากินอีกบ่ก๋วยเตี๋ยว ว่า
พี่สาวพี่บอก บ่าวแพงคือสิหิวข้าวหลาย
หิว
แม่หา
ข้าวเจ้าเพิ่นบ่ค่อยกิน มันบ่อยู่ท้องเพิ่นว่า
เอามาอยู่ข้าวห่อให้นะ
เอาหั้นแหล้ว
นี่
ตอนนี้ฮอดสถานีรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว เตรียมโตเดินทางไปอยุธยา นี่พี่น้อง เอาขนเครื่องลงก่อน เตรียมโตไปแล้วพี่น้อง
มันหลายรางปานนี้สินะ
สับรางทันบ่ป้าเมา สับรางทันอยู่บ่
ถ่ายรูป
เซลฟี่ เซลฟี่
โอ้ย มีแต่อันนี้คู่
<laughs> ไปพี่น้องไป
เอาหันได้นะ มานำกันอีก
นี่ก็มานั่งรออยู่พี่น้อง รอรถไฟอยู่สถานีรถไฟโคราชพี่น้อง ป้าเมา มีความสุขไหมครับ
มีค่ะ
สาวแพงมีความสุขไหมครับ โอ้ หน้าเต็มจอเลยครับ หน้าสาวแพงเต็มจอเลยพี่น้อง ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง
หน้าใหญ่ไฟกระพริบ
หน้าใหญ่ไฟกระพริบ บ่ไหวเด้อพี่น้อง ไฟกระพริบหลายก็ได้ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 9 โมง 40 โมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สบายดีเด้อพี่น้องทางประเทศไทยเนาะ มื้อนี้ไปอยุธยา ถึงประมาณบ่าย 2 เด้อพี่น้องเด้อ บ่าย 2 บ่าวแพงก็หอบกระเป๋าเดินทาง สิไปนอนอยู่อยุธยาจักคืนหนึ่ง หลังจากกลับมาแล้วก็สิได้พากันเมียบ้านบัดนี้ <laughs> ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางคุณแม่ละม้ายเนาะ ที่พาทัวร์สองมื้อสามมื้อแล้วพี่น้อง ดีมกดีใจหลายหลาย เพิ่นพาทัวร์ เพิ่นนั่งอยู่พู้นพี่น้อง นี่พากันนั่งถ่าอยู่พี่น้อง หัวสลอนอยู่ อยู่สถานีรถ ປ້າເມົາພີ່ນ້ອງ ນັ່ງຖ້າລົດໄຟ ຕອນນີ້ກຳລັງ ຂະບວນໃດຊິມາສາວແພງ ມຸກດາຫານ?
ບໍ່ຮູ້ເລີຍ ຂະບວນອຸບົນ.
ຂະບວນອຸບົນພີ່ນ້ອງ ອຸບົນຊິມາແລ້ວເນາະ ແຕ່ຂະບວນອະຍຸດທະຍາຍັງບໍ່ມາ.
ມາຮອດຈັກໂມງແລ້ວ?
ທີ 3 ກໍໄດ້ອະຍຸດທະຍາ.
ຫັນຫຼັງເດີ ມີລົດຖອຍຫຼັງ.
ລົດໄຟເອົາເຈົ້າຂອງແນ່.
ລົດໄຟຖອຍຫຼັງ ສາວແພງ ລົດໄຟຖອຍຫຼັງ.
ບໍ່ ກຳລັງກົ້ມເບິ່ງເດ້ນີ້ ບັດຖອຍຫຼັງ ເອົ້າ ລົດໄຟຖອຍຫຼັງບໍ່? ກະແທ້ສາວແພງນັ່ງຫັນຫຼັງໃຫ້.
ໄປເລີຍຄັບ.
น่าจะตู้ 2 ของพี่เขาน่าจะเป็นตู้ 2
ຄຸນແມ່ແພງ.
ອັນນີ້ຄັນທີ 1 ນີ້ວ່າຄັນທີ 1 ຂອງເຈົ້າຄັນທີເທົ່າໃດ?
ຄືກັນ
ຄັນດຽວກັນ.
ບໍ່ແລ້ວ ເອື້ອຍຈອງກ່ອນ.
ເຮີ້ຍ ເວົ້າ
ກ່ອນ ໃຊ້ອ້າຍຈອງໃຫ້ທີດຽວ ອ້າຍຊ້າງມາຈອງເມື່ອຄືນນີ້.
ຄືຈະວ່າຈອງກ່ອນ.
ບໍ່ແມ່ນ.
ໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ ລົດໄຟຖອຍຫຼັງສາວແພງ ໂພດໂພ
ສາວແພງເນາະ จ๋า รถไฟถอยหลังมีด้วยค่ะ เกิดมาเพิ่งจะเคยเห็นรถไฟถอยหลัง
เพิ่งจะเคยนั่งนี่แหละ
นี่คันที่ 1 นี่ที่นั่ง 47 เหมือนกันสิ จองพร้อมกัน
พี่น้อง ມາຮອດນີ້ກໍຊິຂໍຈົບຄລິບສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ ຝາກກົດໄລກົດແຊ ແລ້ວກໍກົດຕິດຕາມຊ່ອງບ່າວແພງນະພີ່ນ້ອງເດີ. ຈົບຢູ່ລົດໄຟເນາະ ເດີນທາງຕໍ່ອະຍຸດທະຍາ ເຈີກັນຢູ່ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີເບິດທຸກຄົນ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ ໃຜມາເນາະທາງຫຼັງ?
ອໍ ມີຖັງ
ອູ້ ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ສາວມາ
ຖັງຂະຫຍະ
<laughs> หุ่นขาวเปิ้นเวิ้นເລີຍ.